สวัสดีปี 2567 ครับ ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงชาวธนูนะครับ ปี 2567 มาดูกันว่าดวงดาวจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ชาวธนูคือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีธนูนะครับ ตามเวลาตกฟากนะ คือ ฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ความแตกต่างระหว่างลัคนาก็คือ ลัคนาเนี่ยคำนวณจากเวลาตกฟากหรือเวลาเกิดนะครับ ส่วนราศีนี่คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมของทุกปีนะครับนะหรือมีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีธนูเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นชาวธนูนะครับ ชาวธนูมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะครับทำให้คนใฝ่เรียนใฝ่รู้เป็นคนดีมีคุณธรรมนะครับ เป็นคนธาตุไฟใจร้อนหน่อยนะครับ คนขยันกระตือรือร้นนะ ถ้าดาวประจำตัวดีนะครับ ก็ทำให้เป็นคนที่การศึกษาสูงนะชอบการเดินทางท่องเที่ยว มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมากกว่าทุกราศีนะครับ เพราะลัคนาอยู่ที่สุภะ นะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าหรือด้านต่างประเทศก็ได้นะครับ สุภะแปลว่าต่างประเทศหรือการศึกษาสูงนะครับ ชาวธนูก็ส่วนใหญ่จะ ใฝ่เรียนรู้นะทำให้มีการศึกษาสูงนะครับ แม้จะ การศึกษาไม่สูงแต่ความรู้ก็ดีนะครับ เพราะเป็นคนใฝ่เรียนรู้บางครั้งก็ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ โอเค เข้าใจตามนี้นะครับ ลัคนากับราศีต่างกันตรงนี้นะครับ มาดูปี 2567 นะครับ ดวงยังดีต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ ปีที่ผ่านมานะครับ ชาวธนูดวงดีต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ ดูวัยเรียนนะครับ วัยเรียนเนี่ยที่ผ่านมาการศึกษาก็โดดเด่นนะครับ ประสบความสำเร็จในการเรียนการศึกษานะครับ เป็นคนรัก เรียนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาสนุกกับการศึกษาเล่าเรียนนะครับ มีเกณฑ์จะสอบเข้าที่เรียนใหม่เจอเพื่อนใหม่นะครับ หรือสถานศึกษาแห่งใหม่คนที่จะสอบเรียนต่อ ระดับอุดมศึกษาหรือสอบเรียนต่อต่างประเทศก็มีเกณฑ์จะสอบผ่านแบบง่ายๆสบายๆนะครับ จากดาวตนุรักษ์เป็นราชาโชคอยู่เรือนปุตตะนะครับ ชีวิตแฮปปี้ดีโดยภาพรวมนะครับ บางคนก็มีความสุขกับลูกหลานประสบความสำเร็จ บางคนก็มีความสุข มีเกณฑ์จะได้ลูกได้หลาน หรือเจ้าชะตาได้คนรักใหม่ก็ได้นะครับ ทำให้ชาวธนูมีความสุขสมหวังตั้งแต่เมษาปีที่ผ่านมาจนถึง 30 เมษาปีนี้นะครับ ค่อนข้างจะโดดเด่นทีเดียวนะครับ บางคนได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นเยอะนะครับ บางคนก็ได้ลูกหลานกตัญญูนะครับ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีทำให้พ่อแม่มีความสุขนะ สุขกายสบายใจ วัยทำงานนะครับ การงานก็ยังโดดเด่นนะครับ ชาวธนูเนี่ยที่ผ่านมาการงานค่อนข้างเจอพลิกผันปัญหาเยอะนะครับ เกือบ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ทำให้การงานมีปัญหาค่อนข้างจะหนักทีเดียวนะครับ ปีนี้การงานยังดีต่อเนื่องจนถึงวันที่ 30 เมษายนเนี่ยนะครับการงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับคนที่เป็นลูกจ้างหรือเป็นข้าราชการจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ สามารถขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นบางคนเริ่มธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ แต่หลังจาก 30 เมษายนไปแล้วการงานอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับเนื่องจาก ดาวพฤหัสจรเข้าเรือนอรินะครับ ก็ทำให้ต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตนเองนะครับช่วงนี้ทำให้ชาวธนูเป็นคนกล้าบ้าบิ่นพอสมควรต้องระมัดระวังนะครับคนที่เป็นลูกจ้างหรือเป็นข้าราชการอาจจะขัดแย้งกับเจ้านายได้ง่ายๆนะครับ อย่าเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถตัวเองมากเกินไปนะครับ ขอให้อ่อนน้อมถ่อมตนดีที่สุดนะครับคนไทยเราเนี่ยชอบคนอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ากับคนได้ง่ายนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ลูกน้องก็สนับสนุนนะครับอย่าเย่อหยิ่งจองหองนะครับ คนที่ ถือดีเย่อหยิ่งจองหองส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ความสำเร็จของคนเราเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับการเข้าคนอื่นได้ดีเนี่ยจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานนะครับ บางคนเรียนจบด็อกเตอร์เรียนจบสูงแต่เข้าใครไม่ได้เนี่ยนะครับชีวิต มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น หลัง 30 เมษายนไปแล้วชาวธนูต้อง ระมัดระวังต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานนะครับ เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวัง จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนบ้านนะครับอาจจะมีปากมีเสียงกันก็ได้นะครับช่วงเดือนเมษาถึงเดือนเมษายนเนี่ยนะครับนะ หรือเกี่ยวกับธุรกิจการงานก็ได้นะครับนะการงานมีปัญหาต้องระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดเสียหายช่วงนั้นนะครับ หรือระวังเอกสารเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถยนต์หรือที่ดินนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็ระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ้าใครมีคุณแม่ที่เจ็บป่วยอายุเยอะเจ็บป่วยช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากดาวพุธอันธพาลวิวาทราหูในเรือนพันธุเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้ พ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยขึ้นมาก็ได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ สรุปแล้วเรื่องการงานเนี่ยนะครับหลัง 30 เมษายนไปแล้วการงานก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแต่ก็มีช่วงที่การงานโดดเด่น ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับการงานดีมากนะครับมิถุนากรกฎาสิงหา ถึงกันยาเนี่ยนะครับ4 เดือนนี้เป็นช่วงที่จังหวะธุรกิจการงานประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับ จะมีงานเข้ามาเยอะงานจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับการ เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ การเงินยังหมุนเวียนดีนะครับดีกว่าช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาชาวธนูเนี่ยบางคนติดขัดเรื่องการเงินนะครับ บางคนเงินช็อตนะแต่ก็ระวังอีกอย่างนะครับช่วงนี้ดาวการเงิน จรเข้าเรือนสหัชชะก็ระวังอย่าให้ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนหยิบยืมเงินไปนะก็อาจจะทำให้มีปัญหาขัดแย้งกันได้เหมือนกันนะครับ แนวโน้มการเงินจะเสียหายช่วงกลางเดือนมีนาคมถึงวันที่ 23 เมษายนนะครับ ช่วงนี้ดาวคู่ศัตรู ไปทับดาวการเงินนะครับแนวโน้มจะมีรายจ่ายเยอะนะครับ <coughs> ต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีนะครับ บางครั้งก็อาจจะมีเกณฑ์ซ่อมรถซ่อมบ้านด้วยก็ได้นะครับ <coughs> เรื่องความรักนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาชาว ธนูถือว่าโชคดีมากเรื่องความรักคู่ครองนะครับคู่ครองให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ คนโสดก็มีโอกาสได้พบรักใหม่จนถึงวันที่ 30 เมษายนเนี่ยนะครับ วัยเรียนก็อาจจะได้พบเพื่อนเรียนนะใหม่ๆพบรักใหม่นะครับ ส่วนคู่ที่แต่งงานแล้วความรักความสัมพันธ์ยังไปกันได้ดีนะครับ คนรักคู่ครองทำตัวเหมือนเด็กๆน่ารักนะครับทำให้ชาวธนูมีความสุขนะ บางคนได้คู่เด็กก็ ช่วยให้ชาวธนูกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่หลัง 30 เมษายนไปแล้วเป็นช่วงจังหวะที่ดวงต้องประคับประคองเรื่องคู่เหมือนกันนะครับ เรื่องคู่ที่ต้องระมัดระวังช่วงหนึ่งก็คือช่วง มีนากับเมษายนเนี่ยนะครับดาวคู่ครองมาทับดาวคู่ศัตรูนะครับอาจจะทะเลาะกัน นะเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องรถยนต์หรือทรัพย์สินนะครับหรือ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้ามีปัญหาหนี้สินก็พยายามไปชำระนะ ไม่งั้นจะมีคดีความตามมาทำให้ชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขแล้วมาทะเลาะกันในภายหลังนะครับ โดยภาพรวมทั้งปีชีวิตคู่ก็มีแค่ช่วงนี้ที่จะหนักๆหน่อยนะครับแต่ว่าหลังจาก มีนาเมษาไปแล้วปัญหาเรื่องคู่ก็จะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับก็จะมีอีกช่วงหนึ่งช่วงเดือน กันยายนนะครับดาวคู่มะเร็งกับดาวคู่ศัตรูเนี่ยนะครับดาวพุธเล็งกับราหูนะครับ พุธอันธพาลวิวาทราหูนะครับ เรื่องการเงินจริงๆแล้วถือว่าช่วงนี้ชาวธนูเนี่ยดวงได้อุดมเกณฑ์นะครับ นะ ดาวเสาร์เป็น3กับลัคนานะครับดวงนระอุดมเกณฑ์แปลว่าดวงเศรษฐีการเงินการทองยังหมุนเวียนดีนะครับนะ แต่ก็ พยายามเก็บหอมรอมริบนะครับพอมีเงินขึ้นมาอาจจะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาหยิบยืมตรงนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลังนะครับ เรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพ โดยภาพรวมแล้วชาวธนูเนี่ยสุขภาพดีในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็อาจจะมีอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยบ้างนะครับสำหรับบางคนนะครับดาวคู่ศัตรูมาทับลัคนานะครับ แล้วก็ช่วงหนึ่งที่ หลังเมษายนไปแล้วนะครับ ดาวตนุรักษ์จรเข้าอรินะครับช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพของตัวเองหรือสุขภาพคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณชาวธนูและทุกราศีที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครสนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการก็เชิญเข้าไปติดตามรับฟังได้ที่สถานีวิทยุ FM 97 นะครับ Facebook FM 97 นะครับ Facebook Live นะครับ รายการทุบโต๊ะโหน 11 โมงถึงเที่ยงทุกวันจันทร์นะครับ เบอร์โทรสถานี 022763633 นะครับโทรเข้าไปดูดวงฟรีได้เลยนะครับ 022763633 หรือต้องการดูดวงส่วนตัวผู้พิสูจน์ความแม่นนะครับไม่แม่นยินดีคืนค่าดูดวงให้นะครับ ตอนนี้ยังลดครึ่งราคานะ เพราะปัญหาเศรษฐกิจปัญหาโควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับเศรษฐกิจเราก็ค่อยๆฟื้นนะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยลดครึ่งราคาเหมือนเดิมนะครับลดมา4ปีแล้วนะครับหรือใครเดือดร้อนจริงๆก็ดูให้ฟรีนะครับก็มีหลายคนที่ เดือดร้อนมาดูดวงไปเช็คดูแล้วเดือดร้อนจริงๆก็คืนค่าดูดวงไปนะครับบางคนก็ดูดวงให้ฟรี บางคนจะฆ่าตัวตายโทรมาดึกๆดื่นๆนะครับก็ดูให้ฟรีไป นะถ้าใครเดือดร้อนจริงๆก็ยินดีดูให้ฟรีนะครับ น่าสงสารน่าเห็นใจนะบางคนไป ชีวิตมีคุณค่านะครับชีวิตเราเนี่ยนะบางคน เป็นบุคคลที่มีคุณค่า บางคนเป็นหมอเป็น พยาบาลคนบางคนจบด็อกเตอร์นะแต่บางคิดสั้นนะเจอปัญหามรสุมชีวิตบางคนเป็นดารานะ เป็นดารานางแบบ นะก็เจอกันเยอะ ทุกวันนี้คนเป็นโรคจิตกันเยอะเป็นโรคโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับตั้งแต่เป็น10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากเราเจอเรื่องเครียดๆทาง เกี่ยวกับเรื่องการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจก็ทำให้คนเป็นโรคประสาทโรคเครียดโรค จิตกันเยอะนะครับ นะ โอเคนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขตลอดปี 2567 ครับสวัสดีครับ